เนี่ยเนี่ยโอเค เนี่ยเคอะอันนี้ออก เอาก็ที่มันโครงนี้ออกแล้วก็ที่เหลือก็เอาตัวแผ่นนั้นเกิบเลยพี่ ได้เลย เพียงแต่เราให้มันแตบได้เนาะ นะขออนุญาตเด้อ เพื่อความจำ เสร็จนี้ให้ค่าน้ำใจเลยห้าร้อยนะ ผมคิดบ่ลูกเลย มาเอา ทั้งบ้านอยู่ ใบมะม่วงมัน ปะบ้านเดี๋ยวลมพายุมาจะยุ่งสแลนมีก่อนพร้อมเนาะ เล็กกุ้มกว่าพี่ กุ้มเนาะ เนี่ยมีหลายระดับหลายอย่าง กุ้ม คือคือนะ เอาแผ่นนี้มุบนี่ได้ได้เลยมันจะเต้าพอดีเลย ทางนั้นยังโอเคอยู่ทางนั้นค่อยเสริมมารุน โอเคเนาะพี่เนาะ ลุยเลย ผมไปเอาทางบ้านก่อนเด้อ ผมเคอะนี่ นี่มากวาดนี่เป่งสายลั่น ข้างบนไม่ใช่ปัญหาเนาะ มันหมาไม่ปีนข้างบนหรอก ข้างล่างเนี่ยตีนเนี่ยสำคัญเนี่ย เนี่ยที่ผมมัดมัดเบอะนี่เพราะว่า ป้องกันตีนมันแต่ความจริงก็พวก อืมปวกหวดเหียบไดนะเนี่ย ล้อเอายางมามัดนี่เพราะว่าต้องการเซฟมันอ่ะมันจะได้คืดนักหน่อย <laughs> สุดท้ายนนมันมุดนั่นพี่ มุดน่ะนะสัตว์นั่นเรียบหมดบ่เหลืออะไรครับ อร่อยมันเลยมันว่ามีอีกไหมมันว่า โอ้ ถามว่ามีอีกไหม อร่อยจะอี้มีอีกก่อนหน่อย โอ้ นี่พี่ประยุกต์เอาเด้อ ถึงตะข่ายถึงสแลนอันไหนแวดเลยก็ได้ เพราะถ้าตะข่ายแวดมันจึงบโลกแล้วเนาะ มันก็กลัวกันเนาะหมาเนาะกลัวตะข่ายเหมือนกันนะเนาะ เหมือนตะข่ายดักไซไงมันก็กลัวเหมือนกันอะ ไม่กล้าหรอก โอ้นี่น้ำใสไหลเย็น น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเนี่ย ห้วยมงคลชัยนี่ โอ้เฮงๆรวยๆนะครับดูเองนะครับ ยอดเท่าเดิมนะครับ เอฟ ซี ตามเองเด้อ ใครเป็น เอฟ ซี ตามเอง จะให้โชคงวดนี้แหละเฮงๆรวยๆ